สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาเรียนรู้นะครับผ่านแบบฝึกหัดกันนะครับ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการของการเขียน Isomer ของสารประกอบอินทรีย์ไปแล้วนะครับ มาดูโจทย์ข้อแรกนะครับ โจทย์ข้อแรกนี้ก็ให้สูตรของสารประกอบอินทรีย์มานะครับ เป็นสูตรของพวกแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งเราก็จะสังเกตได้จากหมู่ OH นะครับ หมู่ไฮดรอกซิล hydroxyl group นะครับ ซึ่งก็มีโจทย์มานะครับกำกับมาบอกว่าจงเขียน Isomer ที่มีหมู่ฟังก์ชันเดียวกันกับสารประกอบอินทรีย์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับโอเค อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการจะได้ Isomer ของพวกที่มีหมู่ฟังก์ชันเดียวกันกับตัวสารที่กำหนดมาให้นะครับ เราก็ลองเปลี่ยนตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชันดูนะครับ ซึ่งอาจจะทำได้ทั้งเปลี่ยนตำแหน่งของหมู่ฟังก์ชัน หรือว่าอาจจะเปลี่ยนโซ่นะครับ จากเดิมที่เป็นโซ่ตรงดูซิครับว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นโซ่กิ่งได้ไหมนะครับซึ่งจากสูตรตรงนี้นะครับก็จะมองเห็นนะครับว่าเราสามารถที่จะเขียนนะครับโดยไปโฟกัสที่ตำแหน่งของหมู่ OH ก่อนก็ได้นะครับ เราก็จะเขียนนะครับเป็นโซ่ตั้งโซ่ไว้ธรรมดาก่อนก็ได้นะครับเป็น CH นะครับแล้วก็เราจะเปลี่ยนตำแหน่งของ OH จากตอนแรกที่จับอยู่กับคาร์บอนที่ตำแหน่งปลายนะครับ ก็คือเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่1เนาะถ้าเกิดว่าOH จับอยู่กับคาร์บอนตัวนี้นะครับคาร์บอนตัวนี้ก็จะกลายเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่1นะครับ ก็เลื่อนมานะครับ เปลี่ยนมาเป็น OH ที่จับอยู่กับคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 ดูนะครับ แล้วเราก็ลองเรียกชื่อดูนะครับว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนไปจากเดิมหรือเปล่านะครับ อย่างตัวข้างบนนี้นะครับเราจะเรียกว่าโพรพานอลนะครับโพรพานวันออลนะครับ ก็คือพวกที่เป็นแอลกอฮอล์ที่มีคาร์บอน 3 คาร์บอนอยู่บนโซ่หลัก แล้วก็มี OH เกาะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่1นะครับ พอเป็นชื่อที่เราอ่านที่เราเขียนใหม่ตัวนี้นะครับที่ดอกจันเอาไว้นะครับ ก็ OH เนี่ยมาจับอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 และไม่ว่าจะนับจากข้างหลังมาข้างหน้าหรือว่าข้างหน้าไปข้างหลังก็ตาม คาร์บอนตัวนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่ 2 นะครับ ก็จะอ่านว่า โพรพาน 2 ol ครับเห็นไหมครับว่าคนละศาสตร์คนละชื่อกันละนะครับ สูตรโมเลกุลยังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่สูตรโครงสร้างเปลี่ยนไปแล้วนะครับ สูตรโครงสร้างได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ บางคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วสามารถทำแบบนี้ได้ไหมนะครับ ก็คือย้ายจาก OH ตัวนี้ไปไว้อีกที่หนึ่งนะครับอ่ะก็ลองเขียนดูนะครับ OH ในที่นี้จับอยู่กับ CH2 CH2 แล้วก็ CH3 ลักษณะนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะครับ คำตอบคือเป็นสารชนิดเดียวกันเลย อ้าว ถ้าไม่มั่นใจทำยังไง ลองอ่านชื่อดูสิครับ OH อยู่ตรงนี้นะครับ OH อยู่ที่ตรงนี้ถูกไหมครับ แสดงว่าต้องนับให้ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านก็จะอ่านเป็น โพรพาน 1 ออล เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ ชื่อเดียวกันเลยครับ โพรพาน 1 ออล โพรพาน 1 ออล นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ก็จะถือว่าไม่ใช่ไอโซเมอร์ แต่เป็นสารเดียวกันนะครับ เป็นสารเดียวกันกับสารที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ส่วนโพรพาน 2 ออล เป็นไอโซเมอร์กันกับโพรพาน 1 ออล นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างแรกนะครับ ต่อไปดูตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนี้พิจารณาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีหมู่ฟังก์ชันขีดอีเทอร์อยู่นะครับอีเทอร์อยู่เนาะ ก็คือจะเห็นตัวนี้นะครับ เป็นหมู่ออกซีนะครับ เป็นหมู่ออกซี ก็เห็นเลยนะครับ ก็อาจจะเรียกชื่อก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็จะเรียกชื่อว่าเอทอกซีอีเทนโอเคไหมครับ เรียกตามระบบ IUPAC ก็จะเรียกว่าเอทอกซีอีเทน เอ๊ะ ทีนี้โจทย์คืออะไรนะ จงเขียนไอโซเมอร์ที่มีหมู่ฟังก์ชันชนิดเดียวกับสารประกอบอินทรีย์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะครับ ให้เขียนไอโซเมอร์ที่มีหมู่ฟังก์ชันเดียวกัน แสดงว่าต้องการให้เป็นพวกอีเทอร์อีกเหมือนเดิมนะครับ เราก็ลองย้ายดูครับ แสดงว่าหมู่ฟังก์ชันนี่เปลี่ยนไปไม่ได้เลยเนาะนะครับ ก็คือจะต้องแบบจับให้อยู่ในรูปแบบเดิมนะครับก็ต้องเป็นพวกอีเทอร์เหมือนเดิม แต่ว่าก็ลองขยับดูครับ ลองขยับ O ดูเนาะ จากเดิม O อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ เราก็ลองขยับให้ไปอยู่ตรงนี้ดูนะครับ ก็จะเขียนใหม่นะครับ ได้เป็น CH นะครับ CH2 O CH2 นะครับ เขียนแล้วอย่าลืมนับแขนด้วยเนาะ CH2 แล้วก็ CH3 ลักษณะนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะอ่านได้ว่า เมทอกซีนะ เมทอกซีโพรเพนนะครับ เมทอกซีโพรเพนก็จะได้ละ แสดงว่าเป็นไอโซเมอร์กันแล้วครับ เพราะจะเห็นว่าสูตรโครงสร้างต่างกันแล้ว ไม่ใช่สารเดียวกันด้วยคำถามต่อไปคือ เอ๊ะ แล้วถ้าสมมติว่าย้าย O ตัวนี้ไปไว้ข้างหลังล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ลองย้ายดูนะครับ CH3 CH2 CH2 O CH2 นะครับ ถ้าย้ายแบบนี้คำตอบคือเหมือนกันเลยครับ เอ๊ะ เช็คยังไง ครูขอเช็คด้วยวิธีการอ่านชื่อแล้วกันนะครับว่า ตัวนี้เนาะ <coughs> ตัวนี้ก็จะจับเป็นพวก alkoxy นะครับเนาะแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นพวกแอลเคน อ่านเป็นแอลเคนเพราะฉะนั้นเวลาอ่านก็จะได้เป็นเมทอกซี โพรเพน ปรากฏว่าเป็นสารตัวเดียวกันเลยกับตัวที่เรา ออกแบบ Isomer เมื่อสักครู่นี้ นะครับ ดังนั้นก็บอกได้เลยครับว่าเป็นสารชนิดเดียวกัน นะครับเนาะระหว่าง 2 ตัวนี้นะ ตัวที่วงสีเขียวเอาไว้นี้นะครับ แต่สารที่วงสีเขียวเป็นสารที่เป็น Isomer กันกับวงที่ครูวงสีฟ้าเอาไว้ นะครับอ่ะอันนี้ก็แสดงว่าได้ Isomer ตัวหนึ่งละ ทีนี้ กรณีนี้เราจะเห็นว่ามีคาร์บอนเนี่ย นะครับ มีคาร์บอนเนี่ยอยู่ 4 ตัวถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราลองคิดต่อจากตัว Isomer ที่ 1 เมื่อกี้นะครับ ที่เราคิดมาได้ว่ามัน match กับตัวโจทย์นะครับ เราก็จะพบว่าเราสามารถที่จะ move นะปลายของคาร์บอนเนี่ยเป็นการเปลี่ยนเชิงโครงสร้างเนาะ เป็น chain structural isomerism นะครับ ก็คือเราลองลดความยาวของโครงสร้างแล้วมาต่อเป็นกิ่งดู นะครับ มาต่อเป็นกิ่งดู นะครับ เราก็จะได้โครงสร้างแบบนี้นะครับ ขอเพิ่มหน้าจอ อ่ะ โอเคนะครับ เราก็จะได้จากโครงสร้างที่ว่า CH2 O CH2 CH2 แล้วก็ CH3 เราเอาตัว C ตัวปลายตรงนี้ไปต่อกับ C ตัวนี้ พอต่อกับ C ตัวนี้ปุ๊บ ไฮโดรเจนตัวนี้ก็ต้องลบไป 1 ก็เหลือเป็น CH ไฮโดรเจนที่ลดไปก็จะไปเติมให้ตรงนี้ เพราะตรงนี้จะกลายเป็นปลายก็จะกลายเป็น CH3 เพราะฉะนั้นเวลาเขียนใหม่ก็จะได้เป็น CH2 O CH ต่อกับ CH3 ต่อกับ CH3 ก็จะได้โครงสร้างใหม่คือโครงสร้างอันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านชื่อครับ ก็ใช้หลักการเดิมเลยของพวกอีเทอร์นะครับ พวกนี้จะอ่านเป็นพวก alkoxy ก็จะได้เป็น methoxy ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นโซ่ไฮโดรคาร์บอนที่ต่อกันลักษณะเป็นไอโซโพรพิล นะครับเอ้ยไอโซโพรเพน นะครับ พวกนี้จะได้ออกมาเป็นไอโซโพรเพน ก็จะได้ออกมานะครับ ชื่อก็จะเรียกว่า เมทอกซี ไอโซโพรเพน นะครับ ก็จะได้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งแตกต่างออกไป แสดงว่าสารเคมีที่เป็นสารอินทรีย์ตัวนี้ครับ มี Isomer อยู่ 2 Isomer นะครับ ซึ่งเป็น Isomer ที่มีหมู่ฟังก์ชันชนิดเดียวกันกับสารอินทรีย์ที่โจทย์กำหนดมาด้วย นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เราก็เรียนรู้จากโจทย์ไป 2 โจทย์แล้วนะครับ เรายังมีโจทย์อีกนะครับ ติดตามในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ